แอมป์หลอดกลางแจ้งส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยน resistor แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนซ็อกเก็ตไปด้วย ซ็อกเก็ตตัวนี้ อันนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าซ็อกเก็ตเดิม รู้สึกจะมีการ spark ไหม้ อันนี้ซ็อกเก็ตเดิม นะ มีรอยไหม้นะ ไฟจะวิ่ง อันนี้ก็ใช่ รอยตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนออกไป แล้วก็มีการเปลี่ยน คาปา คาปาภาคจ่ายไฟนะครับ มีช็อตอยู่ ก็เปลี่ยนออกไปหลังจากเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วแล้วก็ จะทำการ test เสียงอีกครั้งหนึ่ง